สวัสดีครับอนุชานะครับลุงไนเตอร์วันนี้นะครับขออนุญาตลูกค้าทุกท่านนะครับลุง เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับสินค้าล็อกใหม่นะครับเข้ามาถึงร้านเป็นที่ร้อยนะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับปีหกสิบสี่นะครับสำหรับสินค้านะครับที่เข้ามานะครับมีด้วยกันหมดสามรายการนะครับสามรายการเนี่ยจะเป็นรถขุดนะครับแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมจะเชิญทุกท่านรับชมพร้อมกันไปกันเลย อ่านะครับสำหรับสินค้าของเรานะครับมีทั้งหมดสามรายการนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราจะเข้าสู่รายการที่หนึ่งนะครับรายการที่หนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นรถขนาดห้าตันนะครับยี่ห้อโคมัสุรุ่นนะครับ พี ซี ห้าสิบ นะครับ ยู ยู ขีดสองนะครับตัวนี้ก็เป็นรถหนึ่งรายการที่ขายดีมากสำหรับทางเรานะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับพอดีมีลูกค้าครับติดจองไว้ก่อนที่ผมจะมารีวิวด้วยซ้ำนะครับคือราคานะครับที่ผมขายนะครับรูปแบบหลังคาเนี่ย rate ห้าแสนห้าหมื่นนะครับแล้วก็ส่วนเป็นรูปแบบตู้เก๋งนะครับพร้อมระบบแอร์นะครับคือ rate ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น นะครับพอดีลูกค้าเจ้าเนี่ยครับคืออยู่จังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากว่ามีเพื่อนนะครับคือซื้อรุ่นนี้เอาไปใช้งานนะครับแล้วก็ประมาณว่ามีการบอกต่อๆกันนะครับก็คือลูกค้าท่านนี้ครับก็เลยไม่ได้ไม่มีโอกาสโทรศัพท์หาเราเลยมีการโอนจองมาจำนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับแล้วก็เป็นที่ติดจองมาเทียบร้อยนะครับยังไงผมต้องขออภัยลูกค้าท่านนะครับที่ไม่ทันนะครับหรือว่าเสียดายกันอยู่นะครับเพราะว่าสินค้าล็อกนี้ส่วนใหญ่แล้วบอกได้เลยว่าคืออยู่ไม่นานนะครับเพราะล้วนๆแล้วก็มีแต่รถที่ติดแบรนด์ติดยี่ห้อนะครับ อ่านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับก็ถือว่าติดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือจบในราคา หกแสนสองหมื่น บาทนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาครับเราจะเข้าสู่รายการที่สอง รายการที่สองนะครับจะเป็นยี่ห้อโกเบนะครับรุ่น เอ เค ศูนย์สี่ห้านะครับอีกตัวหนึ่งที่เป็นบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์มากนะครับสำหรับสำหรับล็อกนี้เพราะเนื่องจากว่ารถรุ่นนี้นะครับคือเป็นรถที่ทำงานเร็วทำงานไวมีความคล่องตัวมีความปรับเปลี่ยนสูงและเรื่องความจุกจิกจู้จี้อะไรเงี้ยถือว่าไม่เท่าไหร่เพราะยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระบบ manual manual อยู่หรือถ้าเปรียบเทียบเคียงแล้วเนี่ยตัวเนี้ยจะไปเทียบเคียงกับประมาณสักออยู่ในเกณฑ์ประมาณรุ่นเจ็ดรุ่นแปดนะครับซึ่งยังไม่ใช่รุ่นใหม่อะไรมากมายนะครับซึ่งชาวบ้านทั่วไปเนี่ยสามารถคือซ่อมแซมหรือเข้าถึงได้ง่ายนะครับนี่นะครับเป็นเครื่องยนต์เนี่ยเชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาดสี่สูบนะครับหรือลงโค้ดคำว่า อาร์ ซี ที เอ็น นะครับ ซี ที เอ็น วี แปดสิบแปดนะครับแล้วก็สำหรับปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับ control สั้นน้ำมันนะครับแล้วก็มีโฉมนะครับที่กระทัดรัดนะครับเนื่องจากว่าคือเป็นท้ายสั้นนะครับ สินค้ารายการนี้ครับทำงานเร็วทำงานไวนะครับและเรื่องความอึดความทนได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นรถหนึ่งรายการที่ถือว่า มาสูสีเลยสูสีกับ สี่สิบขีดเจ็ด แต่ตัวนี้จะทำงานเร็วกว่า นะครับก็ตัวนี้ครับคือผมเสนอราคาอยู่ที่ ห้าแสนนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับเป็นรูปแบบหลังคานะครับรูปแบบตู้เก๋งนะครับยังไม่มีเข้ามานะครับ อ่ะนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราจะเข้าสู่รายการที่สามนะครับรายการสุดท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมคิดว่าทำออกมาแล้วดูสวยแน่นอนนะครับเพราะเป็นตัวรุ่นใหม่สำหรับทางร้านเราก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าตัวนี้รุ่นใหม่ในระดับหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อนะครับคือโคมัสุนะครับ พี ซี ห้าสิบแปด ยู ยู ขีดสามนะครับขีดสามปกติเราจะคุ้นเคยคำว่าขีดสองใช่ไหมครับเนี่ยอย่างตัวตัวแรกที่ผมรีวิวไปรายการที่หนึ่งนะตัวนั้นเป็นขีดสองตัวนี้เป็นห้าสิบแปด ยู ยู นะครับขีดสามตัวนี้สังเกตดูนะครับ arm ยาวพิเศษนะครับคือโฉม body นะครับแตกต่างกันหมดแล้วตัวนี้มีตู้มีตู้เก่งด้วยนะครับ อ่านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับคือเชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาดสี่สูบนะครับปั๊มนิ้ว control สั้นนะครับแล้วแบบมีตู้เก่งนะครับเป็นรูปแบบประตูสไลด์ด้วยนะครับคือเรื่องการใช้งานเรื่องอะไรเงี้ยผมว่ามีความนิ่มนวลสูงมากๆนะครับหรือตัวนี้นะครับถ้ามอง body โดยรวมแล้วเนี่ยตระกูลเหมือนพวก เอ็ม อาร์ แล้วนะครับอยู่ในเกรด เอ็ม อาร์ แล้วตัวนี้นะครับคือ body อยู่ในเกณฑ์ เอ็ม อาร์ เลยนะครับหรือชาวบ้านทั่วไปเรียกว่ารุ่นเก้าแล้วนะครับเป็นรถไซส์ขนาดห้า ห้าจุดห้า ตันด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับผมนะผมมองว่ารถรายการนี้น่าจะอยู่ไม่นานจริงๆเพราะ มันมีเสน่ห์และคือผมจะเสนอราคาเนี่ยใกล้ๆเคียงกับตัวคีย์สองเลยด้วยซ้ำนะครับไม่หนีกันเยอะนะครับให้ลูกค้าเนี่ยลองลองแบบชั่งใจดูว่าอะไรที่มันเหมาะสมกว่านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับคือพร้อมกับตู้เก่งนะครับพร้อมกับตู้แอร์นะครับเราเก็บสีเช็คระบบนะครับทุกอย่างครบๆนะครับเหมือนอ่าทุกๆอย่างนะครับที่เราจะทำนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับร้านเรามีมาตรฐานเดียวร้านเราไม่ได้ขายเดิมตามสภาพนะครับทุกๆคันที่ผมรีวิวไปเนี่ยตั้งแต่รายการที่หนึ่งรายการที่สองรายการที่สามเนี่ยทุกคันนะครับคือเก็บงานนะครับคืออยู่ในเกณฑ์เดียวกันหมดนะครับไม่มีคำว่าสองมาตรฐานนะครับมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับราคาที่ผมเสนอครับอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้แต่ผมเชื่อได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นรถที่อ่าทั้งรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่กว่า ยู ยู สอง และราคาเนี่ยไม่หนีกันเยอะนะครับหนีอยู่ในเรทประมาณ ห้าหก หมื่นแต่ผมว่าตัวนี้น่าสนใจ ครับก็อีกหนึ่งรายการที่ผมจะฝากเอาไว้นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับ อ่านะครับก็คือในชุดใหม่ผมนะครับก็คือคงจะเข้ามาเนี่ยนะครับประมาณสักอ่าช่วงเดือนหน้าเลยนะครับเป็นไปได้เนี่ยคือไม่ต้องรอถึงเดือนหน้าหรอกเป็นไปได้คือจองชุดนี้คือจองเลยนะครับอ่าวิธีในการจองนะครับคือจองในจำนวนเงิน สองหมื่น บาท นะครับจองในจำนวนเงินแค่ สองหมื่น บาทนะครับแค่ สองหมื่น บาท นะครับคือเราไม่ต้องจอง ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่อื่นเราจอง สองหมื่น บาทนะครับผมจะเอาสินค้าพวกนี้มาเก็บงานมาใช้ระบบแต่อาจจะต้องนานหน่อยเพราะเนื่องจากว่าคิวจองผมเยอะนะครับช่วงนี้นะครับก็ประมาณว่านะครับคือหลังจากจองแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่เรทประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันนะครับกว่าเราจะสามารถส่งสินค้าได้แต่ในระยะเวลานะครับคือเราก็จะพยายามอัปเดตนะครับข้อมูลให้ท่านฟังนะครับว่าช่วงเวลานี้รูปภาพเราส่งเพิ่มเติมไปให้ดูอะไรกันนะครับเป็นพลางๆก่อนนะครับเวลารถเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนัดส่งกันอีกทีหนึ่งแล้วก็คือจะทำคลิปเตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับได้รับชมก่อนที่จะมีการจะส่งจริงนะครับ อ่านะครับเรื่องรายละเอียดนะครับคือผมก็จะได้กล่าวไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชาครับลุงไอเตอร์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
Kick.